สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม TALLMAN P.Mอีกแล้วนะครับ ก็จะมาเล่น อาร์ วี แล้วก็มาบ่นอะไรนิดหน่อยๆครับ แล้วก็ มารีวิวร่างใหม่ของโอเมก้าที่ผมคิดว่ารู้สึก เท่แต่ความเก่งถ้า เวอร์ชั่นเก่าผมชอบเวอร์ชั่นเก่ามากกว่าครับ เรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้ผมแบบ รีบกลับมาเล่นเกม อาร์ วี เลย โดยที่เกมนี้ผมว่า น่าจะพักยาวๆ ระหว่างรอ รวมแก๊ง ซึ่งตอนนี้แต่แก๊งหลายคนเขาก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง มันไม่จริงจังเหมือนก่อน ผมก็เลย เปลี่ยนไปเล่น L มากกว่าครับ พอรู้สึก L ผมรู้สึกแบบแปลกใหม่แล้วก็อิ่มเอมกว่าเดิมครับ แต่ อาร์ วี มันเดิมๆแล้วผมคิดว่ามันหนักกว่าเดิมตรงที่แบบวันนี้ผมได้กลับมาลองเล่นดูแล้ว <coughs> ผมเจอคน toxic ในการแบบยืนนิ่งๆ ไม่ออกของออกของมั่วแล้วก็ แล้วก็ เข้าไปแค่ในป้อมให้ให้ตายครับ และ ความหน่วงของเกมนี้ก็ยังมีอยู่ครับ คือหน่วงที่เรียกว่าผมเห็นกิลเดอร์ถึงก็ออกเลยหรือไงครับ เห็นยืนค้างที่บ่อแล้ววิ่งวิ่งวิ่งค้างไว้อย่างนั้นครับ เกมมันแบบหน่วงเยอะขึ้นมาก มันไม่เหมือนก่อนเลยครับ ตอนนี้ เออ เลยคิดว่าจะกลับมาเล่นครั้งนี้แล้วก็พักยาวๆครับ เอาละครับ ก็ให้ดู ภาพเข้าไปครับ นี่ครับ เท่าที่ผมเอ่อ ลองเล่นดูแล้วรู้สึกตัวมันบางขึ้นกว่าเดิม และการยกลอยมันไม่เหมือนเก่าครับ เวอร์ชันเก่าคือยกลอยแบบโอ้โหแบบนานประมาณสักหนึ่งวิกว่าๆแต่นี่คือไม่ถึงวิครับ ประมาณแค่เจ็ดสิบห้าวิแล้วลอยนิดเดียว ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งเหมือนเก่าอ่ะ และ skill สองใช้ลำบากกว่าเดิม เวอร์ชันเก่าคือเอาโล่โขกแบบ อืม ผมว่าดีกว่าครับ โล่โขกแบบเล็งง่ายกว่า แต่นี่คือต้อง เออขอเรียกว่าจรวดวนๆๆแล้วกว่าแบบ stun ได้แต่ทีคือลำบากมาก ถ้าผมต้อง เค้นวิชากลับมาใช้ใหม่ก็คือแบบมันไม่ค่อยไหว เท่าที่ดูแล้วผมก็คิดว่า ก็จะหยิบมาเล่นครับ เล่นกับเพื่อนๆ เอาละครับ ถ้าเสียงเมื่อกี้ที่เป็นการรบกวนผมก็ขออภัย เอาละครับ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า ผม คลิปมันจะยาวกว่าเดิมครับ โอเคครับ ตัดฉากไปที่เกมครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงไม่หน่วงเหมือน ตอนที่ผมเล่นตอนช่วงเช้าครับ ถ้าหน่วงๆผมก็ไม่รู้จะพูดไงแหละ เออ แล้วบอกเลยว่า โอ้ย แต่ก็ยอมแล้วว่า damage มันก็สูงพอสมควรสำหรับโอเมก้าร่างใหม่ แต่ตัวมันบางบางจนไม่รู้ผมจะพูดยังไง เกือบแล้วครับ ถอยลูก ถอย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  ตอนนี้ผมก็มากับลูกกันครับ หนึ่งในสมาชิก โอ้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  เออ เนี่ยครับอย่างที่เห็น และผมก็ได้เจออีกแล้วครับ ค้าง ค้างเป็นรอยอย่างนี้เลยครับ โอ้โห ก็ไม่รู้เนี่ยสำหรับเกมนี้ แต่ปกติมันต้องเดิน ทีนี้มันค้างลอยมาเชียว คุณไงต้องตีสักพักมันถึงจะเดินปกติ ผมก็รู้พูดว่าไง เรียบร้อยครับ เออ ต้องรีบไปแล้วครับ เรียบร้อย แต่ก็ไม่รู้ว่าผมจะได้กลับมาเล่นหรือเปล่า พูดง่าย ถ้าไม่รวมรวมทีมเหมือนเดิมผมก็คงพักยาวๆสำหรับเพลงนี้ ตอนนี้ลูกการเขาบอกรวมรวมทีมทันทีเลยครับ เหมือนให้ผมกลับมาเล่น โอ้ ตอนนี้กำลังไปครับ โอ้โอ้โอ้ เออ โอ้ ตอนนี้ลูกของผมร้องเพลงได้ห่วยแตกมาก พูดง่ายๆถ้าถ้าเสียงมาถ้าเสียงเข้ามาก็ได้ยินเสียงลูกผมคงจะหา โดนแห่ทั้งคณะ โอ้ ไปแล้วครับหนึ่งป้อม ป้อมไปแล้วครับแล้วเมื่อไหร่ตู่จะไปครับ โอ้ คิดว่าจะเงียบนะครับตั้งใจเล่นอยู่ครับถึงจะได้พักยาวๆแต่ผมก็ตั้งใจเล่นมาก ตอนนี้สรุปผม ผมเป็นป่ามากกว่า ให้ดูเนี่ย ได้มังกรสองแล้ว ตอนนี้ป้อมหายไปสองแล้ว ไปแล้วครับ หนึ่งศพ โอ้โหทั้งคณะ เรียบร้อยครับความหิว เข้าป้อมโดยไม่คิด โอ้ย กลับมาแล้วครับ เพนหิวมากเกินไปก็เรียบร้อยครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็ยังยืนยันคำตอบเดิมว่ายังไงยังไงผมยังชอบร่างเก่าเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ โอ้ ต้องกลับบ้านแล้ว ไม่งั้นผมได้เฝ้าลากมะม่วงแน่นอน ลองคิดมา ถ้าอยู่กับทีมดีผมว่าโอเมก้ามันก็โหดเหมือนกันเนี่ย damage ค่อนข้างแรง แต่ความบางบางลงกว่าเดิมเยอะครับ เรียบร้อย โอ้ ทุกคนหนีครับ ขนาดไม่ได้แตะมานานแล้วนะครับเนี่ย รู้สึกผมก็ มีคนชมผมว่าสวย ไม่รู้จะมาชนหรือด่าครับ แต่ถ้าผมเข้าไปได้น่าน่าจะตายครับ ไปทางคณะ โอ้ย โอ้ยผมต้องกลับอย่างด่วนนะครับยังอุตส่าห์รอดเลยครับ ของผมเริ่มมา นี่สรุปผมเล่นกากขึ้นหรือยังไงวะ รู้สึกว่า carry ฝั่งผมจะแจกเยอะไปเลยเหมือนกัน สาม ตายสองก็คุ้มอยู่ แต่ก็ไม่รอดแล้วครับ คิวเลนไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เพนก็ตายไปเรียบร้อย เออ จะทันไหมครับ ทันไหมครับ ไม่โดนอะไรเลยครับ แครี่ไม่โดนอะไรสักนิดหนึ่งเลย แวบไปกับสายตาเรียบร้อย ตอนนี้ผมออกตัดเลือด น้อยได้เทล แถมเทลไม่รอดจากการฟื้นคืนชีพ เสียวาร์ปไปเรียบร้อย แฮ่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  มีคนจะมาลอยป้อมครับ ผมคงต้องไปช่วยแครี่ก่อนนะครับ เรียบร้อย จะโดนไหมครับไม่โดนเหี้ยอะไรเลยครับ เอาโดนซะงั้น เนี่ยมันใช้อันติหนีครับ เดี๋ยวก็วิ่งไล่จับครับอันนี้ รู้สึกคลิปนี้คงยาว รู้สึกและจะโหดไปครับแต่ก็หนีรอดมาได้ เอ้ช่างหนีหนีเก่งด้วยครับ โดนครับ มันต้องได้แล้วล่ะ เออ เรียบร้อยครับ ผมก็ต้องรีบหนีแล้วไม่รอด เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ เหลือสอง แต่คิวเร็วบอกบอไหวแล้ว เออ พอได้เล่นกับแก๊งเดิมรู้สึกแบบดีขึ้นนะครับถ้าเล่นคนเดียวผมรับรองหน่วงยิ่งกว่านี้ โอ้ย แต่ผมก็ยังคงบอกว่ายังไงก็ยังเล่นเล่นแอลมากกว่า ตอนนี้ผมกำลังเอาบาลอนโอ้ยลืมครับ อืม รู้สึกคิวเลนของเราจะค่อนข้างหิว ไม่โดนอะไรเลยครับ อื้อ ใช่ ไม่ไหวแล้ว เลือดผมใกล้หมดผมไม่สามารถแทงป้อมได้ อ่าจบครับ ชนะ เออ คลิปนี้ก็จะพัก อาร์ วี ยาวๆแล้วครับ เพราะอย่างที่ผมทิ้งไว้ต้นคลิปครับ คลิปนี้อาจจะเงียบหน่อย ไม่น่าเชื่อครับ คนที่ เป็น เอ พี คือแรดครับโอ้ย เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away.